รู้หรือไม่ใน Satisfactory การทำลายสิ่งปลูกสร้างสามารถทำได้ถึง สาม แบบ โดยที่ทุกวิธีจะต้องเริ่มจากการกด F เพื่อเปิดโหมดทำลายก่อนนะครับ แบบที่ หนึ่ง คือการทำลายแบบปกติ โดยใช้เมาส์ชี้ไปที่สิ่งปลูกสร้างที่ต้องการทำลาย จากนั้นกดคลิกซ้ายค้างจนกว่าหลอดจะเต็ม แบบที่ สอง คือการทำลายพร้อมกันหลายอย่าง โดยการกด Ctrl ค้าง พร้อมกับลากเมาส์ไปตามสิ่งปลูกสร้างที่ต้องการทำลายทั้งหมด จากนั้นก็กดคลิกซ้ายค้างจนกว่าหลอดจะเต็ม แบบที่ สาม คือการทำลายเฉพาะสิ่งปลูกสร้างที่กำหนด ใช้ในกรณีที่เราต้องการทำลายเฉพาะเจาะจง สิ่งปลูกสร้างแค่เพียงชนิดเดียวแต่มีหลายอัน ตัวอย่างเช่น ในกรณีนี้เราต้องการทำลายคอนเทนเนอร์ทั้งหมด แต่ไม่อยากทำลาย foundation สายไฟ หรือเสาไฟฟ้าใกล้เคียงโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ให้เริ่มจากการชี้เมาส์ไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ จากนั้นกด G เพื่อเลือกสิ่งปลูกสร้างนั้นๆ แล้วกด Ctrl ค้าง ลากเมาส์ไปตามตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมด สังเกตนะครับ ต่อให้เราลากเมาส์ไปโดนสิ่งปลูกสร้างชนิดอื่น มันก็จะไม่ไฮไลท์สิ่งปลูกสร้างพวกนั้นเข้าไปด้วย จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ กดคลิกซ้ายค้างจนกว่าหลอดจะเต็ม